สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2564 บริษัทล็อกฮีดมาตินได้ชนะการแข่งขันประมูลจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ให้กับกองทัพฟินแลนด์เหนือคู่แข่งหลายบริษัทได้แก่ ซาบของสวีเดน โบอิงของสหรัฐแล้วก็ดาโซของฝรั่งเศสรวมถึง BAE System แห่งสหราชอาณาจักรนะครับ นายอันติไคโคเนนรัฐมนตรีกลาโหมของฟินแลนด์ได้ออกมาเปิดเผยระหว่างการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในกรุงเฮลซิงกิว่าเมื่อทำการเปรียบเทียบขีดขั้นสมรรถนะการทหารโดยถี่ถ้วนแล้วพบว่า F-35 ตรงกับเงื่อนไขที่กองทัพฟินแลนด์ต้องการมากที่สุดนะครับ บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินรบหลายประเทศเข้าแข่งขันเสนอผลิตภัณฑ์ตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2558 เมื่อกระทรวงกลาโหมของฟินแลนด์ได้เริ่มแสวงหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่เพื่อนำเข้าประจำการทดแทนเครื่องบินรบฮอร์เน็ตที่ซื้อจากบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสในสหรัฐเมื่อปีพ.ศ. 2535 โดยฟินแลนด์นั้นเป็นประเทศที่ 14 ของโลกนะครับที่เลือกซื้อเครื่องบินรบ F-35 ของบริษัทล็อกฮีดมาตินจากประเทศสหรัฐอเมริกา นายชาลี ซาโลนิอุส ปาสเตอร์นักวิจัยสถาบันกิจการระหว่างประเทศของฟินแลนด์ก็บอกว่าการตัดสินใจเลือก F-35 จะทำให้ประเทศขนาดเล็กแห่งภูมิภาคนอร์ดิกสามารถกระชับความร่วมมือทางทหารกับกลุ่มชาติพันธมิตรโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและก็นอร์เวย์ซึ่งประเทศนี้เนี่ยครับได้มีการซ้อมรบทางทหารร่วมกับฟินแลนด์มานานระยะหนึ่งแล้วนั่นก็คือนอร์เวย์นั่นเองครับและแม้ฟินแลนด์จะไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์การนาโต้เหมือนนอร์เวย์แต่ก็มีความสัมพันธ์แข็งแกร่งกับนาโต้ในระยะหลายปีที่ผ่านมาและก็เลือกซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ให้สอดคล้องสอดรับกับบรรดาชาติสมาชิกส่วนใหญ่ของนาโต้นั่นเอง ในปีพ.ศ. 2557 ฟินแลนด์และก็นอร์เวย์ลงนามข้อตกลงฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันและก็อนุญาตให้นาโต้เนี่ยเข้าให้การช่วยเหลือหากเกิดสภาวะในเรื่องของฉุกเฉินทางด้านการทหารและก็ความมั่นคงนั่นเองนะครับนี่เป็นข่าวล่าสุดสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็ สามารถที่จะชนะการแข่งขันในการจัดซื้อจัดหาเรื่องของเครื่องบินรบนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินรบครั้งนี้เนี่ยครับที่ทางด้านทางการของนอร์เวย์นั้นเนี่ยได้มีการจัดซื้อเนี่ยคุณผู้ชมก็คือจำนวน 64 ลำด้วยกันนะครับมูลค่าของงบประมาณในครั้งนี้อยู่ที่ 1,378 ล้านยูโร ถามว่าแล้วตีเป็นเงินไทยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ตีเป็นเงินไทยตัวเลขกลมๆนั้นเนี่ยอยู่ที่ราว 317,000 ล้านบาทนะครับสำหรับการซื้อเครื่องบินรบจากบริษัท Lockheed Martin นั่นก็คือ F-35 นะครับ ฝูงใหญ่เลยทีเดียว 64 ลำครับ